สวัสดีครับ อ่า พบกับผมนะครับโค้ชน็อตนะครับ จากช่องขุดทองด้วย Quant นะครับ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็ทองคำก็ทำราคาสูงสุดอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ คือจุดสูงสุดของวันนี้เลยนะครับ ของเช้านี้นะ ก็เหตุการณ์เมื่อเช้านะครับ ราคานะครับ มีการเบรกกรอบ sideway นะครับ ใน time frame หนึ่งนะอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในกรอบกรอบนี้เนาะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงในกรอบกรอบนี้นะครับ มีการเบรกขึ้นมาตอนช่วงเช้านะครับ ช่วงหกโมงเนาะหกโมงก็เบรกขึ้นมาแล้วก็ยืนเหนือเส้นสีเหลืองได้นะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยคือเส้นแนวต้านนะครับ เดิมทีคือเส้นแนวต้านที่ผมคาดการไว้ แต่ว่าราคายืนเหนือมันก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะดันไปถึง สี่พันแปดร้อย เลยนะครับ ถึง สี่พันแปดร้อย เลย สูงสุดวันนี้ที่ผมมองไว้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบสอง นะครับ แล้วก็ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ นี่คือโซนที่สูงที่สุดแล้วนะครับของวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ต้องดูว่าราคาทองคำนะครับ จะมีการกลับตัวเนี่ยในราคาไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าหลายๆ time frame นะครับ ค่า indicator อาร์ เอส ไอ ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยเกิด overbought หมดเลยนะครับ เกิด overbought แทบจะทุก time frame เลยนะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะกลับตัวเป็นขาลงเลยนะครับ ดังนั้นตอนเช้าแบบนี้นะครับ จังหวะ all time high อย่างนี้เราจะไม่เห็น supply ที่แท้จริง เราจะไม่เห็นแนวต้านและ supply ที่แท้จริงนะครับ เป็นเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ด้วยระบบของ quantitative เท่านั้นนะครับ ในการหาราคา supply ที่เห็นบนหน้าจอนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดนัยสำคัญก็ได้ในในราคาที่เราคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดแรง sell บริเวณ สี่พันแปดร้อย สี่พันสามสิบสอง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก อาจจะเกิดแรง sell บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งแต่ปัจจุบันนะครับ ราคาเนี่ยยังอยู่ตรงกลางอยู่ระหว่างแนวต้านนะครับ ก็คือจากรับจากต้านเป็นรับนะครับ แล้วก็บริเวณ supply นะครับ ก็ยังยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ มองยังเป็นขาขึ้นอยู่ ส่วนถ้าอ่าผมคิดว่าถ้าจะ sell เนี่ยอาจจะต้องหารูปแบบของ พี เอ นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเป็นเกณฑ์เลย เพราะว่าขึ้นแรงมากเนาะ ขึ้นแรงดังนั้น การกลับตัวเนี่ยต้องเกิดการกลับตัวใน time frame ใหญ่ๆ ก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมงเป็นเกณฑ์นะครับ ส่วน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ส่วน time frame สี่ชั่วโมงก็ยังไม่มี พี เอ ในการกลับตัวเหมือนกันนะ ก็มองว่าอาจจะแค่ย่อหรือเปล่านะ อาจจะแค่ย่อหรือเปล่านะครับ ในสี่ชั่วโมงแรก ถ้าแท่งนี้ปิดที่ supply นะครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะจบแท่งนะครับ ถ้าปิดที่ supply นะครับ แท่งถัดไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแท่งย่อนะ มันจะกลายเป็นแท่ง sell ลงมานะครับ อาจจะแค่ย่อลงมาหรือเปล่า เพื่อไปต่อใน สี่พันแปดร้อยสามสิบสอง นะครับ หาก time frame ใหญ่ๆ เป็นแค่ time frame ที่ย่อนะครับ อาจจะทำให้ราคาขึ้นไปถึง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ได้นะครับ ผมมองว่าน่าจะขึ้นไปถึง สี่ พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ก็ได้นะครับ ดังนั้นภาพรวมวันนี้เนี่ยบอกตามตรงว่ายังไม่เห็นฝั่ง S เลยนะครับ ยังไม่เห็นจังหวะที่จะ S เลยนะครับ มีแค่การคาดการไว้ว่าน่าจะเกิดขา S เท่านั้นเองนะครับ ยังไม่เกิดฝั่ง S เลยนะครับ ยังไม่เกิด Divergence ด้วยนะครับ ประเด็นหลักๆเลย ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงยังไม่เกิดเลยนะครับ จากค่า อาร์ เอส ไอ เอ็ม สามสิบ ก็ยังนะ ยังนะ มีการแบบเตรียมเตรียมบอสอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ เตรียมบอสรอบสองด้วยนะ ยังไม่เกิดฝั่ง S เลยนะครับ ดังนั้นจังหวะแบบนี้เนี่ยเรามีหน้าที่แค่ follow buy นะครับ follow buy ใน time frame เล็กๆ หาจุดเข้า buy time frame เล็กๆ เช่น เอ็ม ห้า นะครับ เอ็ม ห้า เอ็ม หนึ่ง นะครับ เล่นเก็บสั้นๆไปก่อน จนกว่าจะเกิด พี เอ ฝั่ง sell เราถึงจะเริ่มพิจารณาเข้า order sell นะครับ เข้า order sell นะดูตอนนี้ราคาขึ้นไปแบบนี่คือ time frame หนึ่งนาทีนะ ราคาขึ้นไปแบบแรงมากเลย ราคาขึ้นไปแรงมากเลยนะครับ ราคาขึ้นไปแรงมาก แต่ถ้าแตะถ้าแตะที่ สี่พันแปดร้อย ได้ก็จะเป็นภาพนี้ ผมมองว่าเป็นภาพนี้ เดี๋ยวขอวาดภาพก่อน ก็ขึ้นมาตรงนี้เนาะเขาขึ้นมาแตะแล้วก็อาจจะย่อลงมานะครับ พอย่อลงมาเสร็จขึ้นต่อก็ขึ้นไปลักษณะนี้ อันนี้คือในขาขึ้นเลยนะ มองขาขึ้นเลยนะ นี่ครับ มองภาพนี้ไว้นะครับ อันนี้คือฝั่งขาขึ้นนะครับ ฝั่งขาขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่เป็นขาลงล่ะ ก็มันต้องลงตรงนี้ ลงจากนี่เลยนะ มันต้องลงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแตะสวิชลงแล้วลงเลย มันต้องลงมาเลยอะครับ ถ้าเป็นขาลงต้องลงมาเลย แต่ถามว่าลงลงถึงไหน ผมว่าถ้าจากลงเพื่อขึ้นต่อเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ลงเพื่อขึ้นต่อเนี่ยต้องลงไม่ต่ำกว่า สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ห้ามต่ำกว่านี้ ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยจะกลายเป็นขาลงเต็มตัว เพราะว่าใน time frame ใน time frame day นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ย สี่พันเจ็ดร้อย เดี๋ยวเราลบอันนี้ออกก่อน ถ้าเราดู day นะ แท่งนี้นะ วันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าใน time frame day นะ เราจะเห็นว่าราคาขึ้นไปตรงนี้นะครับ ราคาขึ้นไปที่ สี่พันแปดร้อย ดังนั้นถ้าหากวันนี้เขาจะทำไส้นะ เขาจะต้องย่อมาไม่เกินนี้ ย่อเป็นแท่งแดงเต็ม ย่อเป็นแท่งแดงไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกินแท่งนี้ ต้องไม่เกินแท่งนี้ ตรงเนี้ย ตรง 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 สี่พันเจ็ดร้อย ต้องเป็นปลายไส้ด้วยนะ ต้องเป็นปลายไส้นะครับ เพื่อขึ้นต่อ เดี๋ยวขอวาดปลายไส้ให้ดู นี่มันต้องเป็นปลายไส้แบบนี้นะ เพื่อขึ้นต่อนะ แต่ถ้าหากว่าราคานะครับ มันปิดต่ำจนเต็มแท่งเนี่ย มันจะกลายเป็นขาลงแบบลงเต็มตัวแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใน time frame day เราต้องมองสองภาพนี้ไว้ ถ้าถามว่าปิดแดงแล้วมีไส้นะครับ มันจะกลายเป็นแท่งเขียวแบบนี้ โอเคครับ นี่ก็คือการคาดการณ์ใน time frame day นะ ในวันถัดๆไปนะครับ ก็จะมีแค่สองภาพนี้นะครับ ที่เรามองไว้ว่าถ้าขึ้นขึ้นต่อแน่นอนนะครับ ขึ้นแรงๆแน่นอน ถ้าลงก็ลงแรงเหมือนกัน ลงแรงขึ้นแรงนะช่วงนี้นะครับ ลงแรงขึ้นแรงใน time frame day ดังนั้นเราต้องติดตามกันว่า อ่า จะลงถึงไหนขึ้นถึงไหนนะ สำหรับทองคำนะครับ โอเคครับสำหรับเทคนิคการเทรดด้วยระบบ quantitative trading นะครับ ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าสนใจการเรียนการเทรดด้วย quantitative trading นะครับ ใช้งานคู่กันกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ บอกเลยว่าสามารถหาจุดเข้าเทรดได้แม่นยำมากๆนะครับ สามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาดเลย ไม่ว่าจะเป็น all time high นะครับ เป็น sideway หรือแม้กระทั่งเป็น down trend นะครับ ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกสภาวะตลาดแน่นอนครับ ใครที่อยากจะใช้ระบบ quantitative trading นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจเรียนคอร์สได้เลยนะครับ เรามีคอร์สเรามี community ให้เข้านะครับ community เนี่ยชื่อ community ว่า All Forex Academy นะครับ ใครที่อยากจะเข้า community สามารถพิมพ์ข้อความได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ในภาพรวมของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังมองว่าราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ อ่า bias หน้า buy ได้เลยนะครับ รอเล่นจังหวะย่อ buy ได้เลย หากเกิด อ่า พี เอ นะครับ ฝั่ง sell ในโซนที่เป็นโซน supply นะครับ ก็พิจารณาเข้า sell ได้เลยนะครับ อาจจะเกิดการทุบราคาลงมาแบบแรงๆ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน จุดแน่นอนครับ ในกรณีที่เขาจะทำการทุบราคาลงมานะครับ ดังนั้นการเทรดต้องระมัดระวังนะครับ เล่นตามแผนนะครับ อย่าออกนอกแผนนะครับ บริหารความเสี่ยงของตัวเองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชน็อตนะครับ และช่องขุดทองด้วย Quant ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ